บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มันกะเย็นสบายดี อยู่ฮั้วอยู่สวนก็ได้ เสียงนกเสียงกาฮ้อง บกแวกบกแวก นะครับ เป็นเสียงธรรมชาติ ก็รู้สึกว่ามันเงียบสงบดี มีความสุขตามอัตภาพของคนบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 3 มีนาคม 2568 แล้วครับ อุณหภูมิอยู่ฮั้วอยู่สวนในขณะนี้ก็ 25 องศาครับพี่น้อง <coughs> มื้อวานนี่ก็ตอนเที่ยงก็ฮ้อนอบอ้าวอยู่ มาช่วงบ่ายนะครับ พอฮอดช่วงแลงมาก็ เอา 5 โมงแลงก็คือเก่านั่นละ <coughs> ฝนฟ้าก็มา ลมก็มาครับพี่น้อง <coughs> แต่ว่าตกบ่แฮงเท่าใดดอก แต่ว่าก็เฮ็ดให้ดินซุ่มอยู่เนาะ เฮ็ดให้พื้นดินชุ่มต้นไม้เขียวอยู่ บ่พอสิแห้งสิเหี่ยวคือก่อนหน้านั้นดอก แต่ว่าช่วงแล้งนี่ก็ระมัดระวังลมครับ เขาว่าวันที่เท่าใดดอก วันที่ 6 7 8 นี่เด้ ฝนฟ้าสิมาอีก อุณหภูมิสิลดลงทันทีครับพี่น้อง ถึง 6 องศาว่าซั่นว่า ตามที่ผมฟังข่าวเด้ เรียกว่าหนาวฉับพลันว่าซั่นเถาะ พี่น้องก็ระมัดระวังสุขภาพร่างกายของเจ้าของเด้อ ถ้ามันลดฮวบฮาบลงมานี่ ร่างกายเฮาก็ปรับอุณหภูมิบ่ทัน เฮ็ดให้ไข้ เฮ็ดให้บ่สบายได้นะครับ จั่งผมนี่ก็เรียกว่าทรงสิหายแล้วละหวัด แต่ว่าเสลดมันก็ยังมีอยู่ แต่ว่าก็เริ่มหายไป หายไปนะครับ อุณหภูมิมันก็เปลี่ยนแปลง สุขภาพร่างกายเฮาก็ปรับตัวบ่ทันก็เป็นไข้ กินหยูกกินยาไปเนาะพี่น้องเนาะ รักษาสุขภาพร่างกายของเจ้าของไป คันเว้าเรื่องอาหารการกินเดี๋ยวนี้ก็บ่อึดบ่อยากดอก กำลังฮิตอยู่ในขณะนี้ กำลังหาแหย่กันก็คือไข่มดแดง เดี๋ยวนี้อยู่นำฮั้วนำสวนไผนี่ครับ ผู้ใดก็แพงไว้แพงมันเด้ จั่งสวนผมนี่ก็แพงไว้ ขนาดนอนเฝ้าอยู่ซุมื้อนี่ ซุมื้ออยู่นี่ก็ยังมีคนมาลอยเอาเนาะ จักมันมาลอยเอายามใด พื้นที่ของผมอยู่นี่ก็อยู่ประมาณ 4 ไร่ครับพี่น้อง เพิ่นมานอนแต่อยู่ทางหน้าครับ แต่ทางหลังมันเป็นป่า มันเป็นสวน เมื่อก่อนนั่นก็ไปแหย่ไข่มดแดงอยู่ดอก ได้เอามาอ้างหมู่อยู่ แล้วแพงไว้ กินหย่อมๆ ว่าซั่นเถาะ หันแหย่เอาไปเบิด เดี๋ยวไว้ในตู้เย็นเนี่ย มันบ่แซ่บ ก็เลยต้องแพงไว้ว่าซั่นเถาะ แพงหลาย เฝ้าอยู่ซุมื้อ แต่ว่าเผลอเข้าในบ้านนี่ กลับคืนมาว่าสิมาแหย่ ไว้ เหลือแต่ฮางเปล่าครับ มดแดงหล่นเต็มดินอยู่ เอ้า ไอ้พวกที่มาจอบมันก็มาจอบอยู่บ่เซาตั๊วนี่ว่าซั่นดอก ไอ้พวกล่วงฮั้วล่วงสวนคนนะครับ คือสวนเฮานี่ครับ มันสิมีนอกจากพืชจากสัตว์ที่เฮาเลี้ยงไว้แล้ว มันก็มีอาหารธรรมชาติ จั่งพวกเห็ดหมู่นี่ มันก็เกิดขึ้นตามฤดูกาล ถ้าฝนตกลงมาสีหึมๆ แหน่จักหน่อยนี่ครับ เห็ดมันก็เกิดครับ แล้วก็มดแดงผักหวานหมู่นี่ มันก็เริ่มออกไข่เนาะ เขาไปแหย่ขายกันได้เด้อ กิโลละ 600 พุ้นเด้ล่ะ ไข่มดแดงนี่ ผมว่าแม่น 300 400 มันบัดบ่แม่นเนาะ เอาบัดนี้ประกาศไปเด้อ สวนไผสวนมันเด้อ อย่าลาบอย่าล่วงเด้อ เดี๋ยวสิปรับใหม่กันเด้ นอกจากนั้นมันก็ยังมีแง้ มีขี้กะปอมเนาะ เพราะว่าสวนเฮานี่บ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังต่างๆ พวกมดแมลง <coughs> มันก็อุดมสมบูรณ์ มันบ่มียาเบื่อ กินแล้วมันบ่ตาย มันก็เลยมาแพร่อยู่นี่ พวกนกหนูปูปีก บินไปบินมากระรอกกระแตแล่นกันอยู่นี่ล่ะ อาจสิบ่หลาย แต่ว่าก็พอเป็นอาหารตา พวกกระรอกกระแตนะ บ่แม่นเป็นอาหารปากดอก เอาไว้ถ้าเบิ่ง เบิ่งธรรมชาติของมันครับ บ้านเฮามันก็เป็นจั่งซี้แหละครับ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับฮั้วกับสวน บ่แม่นล้มเหลวในชีวิต แล้วก็มาอยู่ฮั้วอยู่สวนเด้ บางคนก็ประสบความสำเร็จเงียบๆ เนาะ ฐานะครอบครัวมั่นคงแล้ว เฒ่าแก่มาแล้ว มาปลีกวิเวกแต่เจ้าของว่าซั่นเถาะ บ่ทันได้ห่มแต่ผ้าเหลืองเท่านั้นล่ะเดี๋ยวเนี้ย อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับหมูกับหมากับเป็ดกับไก่ดี มันมีความสุขครับพี่น้อง หลายคนก็คิดคือกันกับผมครับ เดี๋ยวนี้พี่น้องขับรถไปนำทางนำอิหยังต่างๆ นำบ้านนอก สิเห็นว่าบ้านคนนี่ออกไปอยู่กลุ่มไผกลุ่มมัน นาไผนามันว่าซั่นเถาะ อยู่แบบมีความสุขเฉพาะครอบครัวของเจ้าของ บ่วุ่นวายซ่ายซักกับสังคม ที่มันมีแต่เรื่องนินทากาเล โสเลกันไป <laughs> แต่ว่าอยู่จั่งซี้มันก็เงียบสงบสำบายดีครับ ฉะนั้นพ่อใหญ่ณรงค์เลยติดสวน ติดธรรมชาติ ติดความสันโดษครับ ก็เลยอยากรายงานให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นกัน แต่ละมื้อแต่ละเว็นอยู่กับธรรมชาติมันเป็นจั่งใดนะครับ มีเรื่องเล่าข่าวคราวเอาอันนั้นอันนี้มาเว้าสู่กันฟังแบบบ้านๆ นี่แหละครับพี่น้อง เรียกว่าถ้ามักธรรมชาติ มักความเป็นอยู่แบบสันโดษแบบสงบสุขนะครับ มีสวนเป็นคลังอาหาร มันก็รู้สึกว่าพอแล้วล่ะครับ สำหรับชีวิตนี่ มีแต่กำไรกับกำไรว่าซั่นเถาะ สุขภาพร่างกายผิวพรรณก็ดีเด้ สุขภาพจิตก็ดี สุขภาพกายก็ดีเด้ อยู่ฮั้วอยู่สวน อาหารเฮาก็กินแบบอาหารบ้านๆ อาหารพื้นๆ อาหารปลอดสารว่าซั่นเถาะ ผลหมากรากไม้ก็มีขึ้นตามฤดูกาล เดี๋ยวนี้หมากม่วงกำลังสิเป็นหมากครับ บางต้นก็ดกดกครับ ช่วงหน้าบักม่วงเนี่ยก็บ่อึดบ่อยากอีกเนาะ เอา มื้อนี้มารายงานให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันเพียงส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม สวัสดีครับ